พอได้ฟังแล้วก็ย้อนคิดมาถึงพวกเราถึงตัวเราถ้าสมมติว่าชีวิตเรานี่ไม่มีวันพรุ่งนี้คือเราต้องตายในวันนี้คืนนี้วันพรุ่งนี้เราอาจจะต้องพัดภาคจากทุกสิ่งที่เรามีจะมีเงินมีทองจะร่ำจะรวยจะมีเกียรติมียศ มีอะไรทุกอย่างที่พวกเราผูกพันเกี่ยวข้องพ่อแม่ผัวเมียพี่น้องหรือว่าญาติธรรมที่เราผูกพันที่เรารู้จักกันถ้าวันพรุ่งนี้เราต้องตายจากกันหรือว่าเราต้องพัดพากจากกันคิดว่าวันนี้เราพร้อมหรือยัง วันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดในชีวิตของพวกเราหรือยังอันนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นนะครับเป็นเรื่องที่เราต้องต้องพิจารณาต้องไม่ประมาทเพราะว่าถ้าวันนี้เป็นวันที่ไม่ดีอย่างเงี้ยเป็นวันที่เร็วร้ายเป็นวันที่ลุ่มหลงเป็นวันที่เราประมาท ในชีวิตในจิตใจของเราที่เราไม่สามารถที่จะมีที่พึ่งด้วยบุญก็ดีที่เราจะต้องทำที่เราต้องสร้างให้กับตนเองเพราะว่าบางคนนไม่ได้ทำอะไรที่เป็นบุญแต่ละวันก็ผ่านไปผ่านวันผ่านคืนไปอยู่กับโลก อยู่กับกิเลสอยู่กับความโกรธอยู่กับความเกลียดอยู่กับความอาฆาตพยาบาทอิจฉาลิษยาน้อยอกน้อยใจคือใจิตใจมันอยู่กับความความทุกข์เมื่อใจิตใจเราอยู่กับความทุกข์ตายไปผลที่เราจะได้รับก็ย่อมจะเป็นความทุกข์ที่มันจะเกิดขึ้นในชีวิตของพวกเรา เพราะอะไรเพราะจิตใจเรามันจิตดวงสุดท้ายที่มันดับมันก็จะดับไปกับความทุกข์ไม่ใช่ความทุกข์ดับเลยคือจิตใจเรามันอยู่กับความทุกข์จนดับจนตายอันนี้พวกเราทั้งหลายจึงต้องไม่ควรประมาทในชีวิตในการเดินทาง ในการเกิดมาในการแสวงหาทำอย่างไรจะให้วันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดถึงแม้ว่าจะมันจะไม่ใช่วันที่ดีที่สุดแต่เราจะทำอย่างไรให้ดีที่สุดความดีอยู่ที่ไหนเราจะทำได้อย่างไรและเราทำความดีได้ ผลได้คุณได้ค่าหรือว่าทำความดีแล้วเราเป็นทุกข์ทำความดีแล้วเรามีปัญหาหรือว่าเราไม่ทำความดีเลยไม่สนใจกับความดีเลยหรือว่าเราอยู่กับบาปอยู่กับความชั่วอยู่กับอกุศลอยู่กับความโลภความเห็นแก่ตัวอยู่กับความโกรธ ความเกลียดอาฆาตพยาบาทอยู่กับความอิจฉาริษยา,ยาอยู่กับความหลงในความเป็นในความมีของตนเองคือหนึ่งละอยู่กับความชั่วสองไม่อยู่กับความดีอาจจะไม่ได้อยู่กับความชั่วแต่ว่าไม่ได้ทำความดีไม่ได้สนใจสิ่งที่ดีที่มีคุณค่า อยู่กับการละเล่นอยู่กับการเพลิดเพลินสนุกสนานไปอาจจะไม่ได้ผิดกฎหมายไม่ได้เบียดเบียนใครหรอกแต่ว่ามันอยู่กับความลุ่มหลงแต่ว่าบางคนนี่อยู่กับความดีเช้ามาตื่นมาก็อยู่กับความดีสายมาก็อยู่กับความดีบ่ายมาเย็นมาค่ำมามืดมาจนก่อนจะนอน เราก็ได้อยู่กับความดีคืออยู่กับสิ่งที่มันมีคุณมีค่าในชีวิตในจิตใจของเราความดีเหล่านั้นเราจะทําที่ไหนเราจะทําอะไรทํากับใครเริ่มต้นที่ตัวเราเนี่ยความดีอยู่ที่ไหนอยู่ที่ตัวเราเยนะตัวเราทําอะไรได้บ้าง ประโยชน์ตนที่เราจะต้องทำความดีให้กับตนเองดีอยู่ที่ไหนอยู่ที่กายอยู่ที่การกระทำอยู่ที่วาจาอยู่ที่การพูดอยู่ที่การคิดกุศลกรรกมาบทจะแยกออกมาเป็นในเรื่องของบุญกิริยาวัตถุ จะเป็นบุญกริยาวัตถุสามบุญกริยาวัตถุสิบอันนี้ก็ให้เราได้สรุปคือให้เราเข้าใจง่ายๆว่าความดีนั้นอยู่ที่เราเนี่ยอยู่ที่ตัวเราเนี่ที่เราจะต้องทำให้มันเกิดขึ้นความชั่วอยู่ที่ไหนความชั่วก็อยู่ที่ตัวเราหลักในการพิจรารณา หลักในการศึกษาหลักในการปฏิบัติหลักในการพิจารณาคืออะไรไตหลักให้เราได้เห็นการไม่เห็นความไม่เที่ยงเห็นการเปลี่ยนแปลงซึ่งถจะว่าเป็นสิ่งที่เราทั้งหลายไม่ควรประมาทเพราะว่าชีวิตมันไม่เที่ยงตั้งแต่เราเกิดมาจนป่านนี้เราก็เห็นความไม่เที่ยง ต่อไปมันก็จะไม่เที่ยงอีกแต่ว่ามันจะไม่เที่ยงแบบเสื่อมลงเรื่องว่าศูนย์เสียศูนย์อะไรต่างๆที่มันมันลบเรืองว่ามันไม่เที่ยงในทางที่ดีที่มันจะพัฒนาที่จะสามารถทําให้เกิดความเจริญได้ไอ้ความไม่เที่ยงนี่เราก็ต้องเข้าใจนะเข้าใจแบบว่าเราจะพิจารณาอย่างไร ในการที่เราจะเห็นโทษมันหรือว,ว่าเราจะเห็นคุณมันในการพัฒนาในการยกระดับจิตใจของพวกเราให้มันสูงขึ้นให้มันไม่เที่ยงให้มันดีกว่าเดิมให้มันเจริญกว่าเดิมไม่ให้มันตกต่ำไปกว่าเดิมเพราะว่าจิตใจเรามันไม่เที่ยงสิ่งที่เราต้องพิจารณามองเห็นความทุกข ชีวิตที่เกิดมามีทุกทุกกายก็ดีทุกใจก็ดีกายที่เป็นหลังของโรคสารพัดโรคก,กายที่เราต้องเจ็บต้องป่วยต้องทุกข์ต้องทรมานจิตที่มีโรคไม่ใช่โรคแบบเจ็บปวดทรมานได้ในกายในสังขารแต่เป็นโรคที่มันเจ็บปวดทางจิต โรคของความโลภโลคของความโกรธโรคของความโกรธโลคของความหลงที่มันมีอยู่ในจิตในใจเรากายก็มีโลคจิตก็มีโรคชีวิตเราก็เลยต้องทุกข์ความทุกข์ที่มันเป็นโรคเผารณนจิตใจความรุกความทุกข์ที่มันทำให้สังขารร่างกายเราเจ็บปวดทุกข์ทรมาน ความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นต้องพิจารณาให้เห็นโทษมันในการที่พวกเราทั้งหลายจะไม่ประมาทในกายก็ดีในจิตก็ดีพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแล้วเป็นทุกข์แล้วและให้เราเข้าใจว่าชีวิตเราเนี่ยมันไม่สามารถยึดมั่นถือมั่นได้ อน,นิจจังทุกขังอนัตตาอันนี้คือสิ่งที่เราต้องต้องพิจารณาสิ่งที่เราต้องศึกษาทีศึกษาในการที่เราจะต้องเป็นคู่สำรวมระวังไม่ให้บาปที่มันเกิดขึ้นมันมันเกิดขึ้นอีกพิจารณาในการละบาป แล้วไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกสร้างกุศลอะไรที่มันดีงามให้มันเกิดขึ้นให้มันเจริญแต่ว่าให้เราเข้าใจว่าเรานี่ต้องต้องเว้นในส่วนของโยมอาจจะศึกษาเรื่องการให้ทานเรื่องการเสียสละเรื่องการทำบุญเพื่อให้เราได้ความรู้สึกที่มันมันอบอุ่นมันมั่นใจ ว่าเราได้ทำอะไรที่มันเป็นที่พึ่งให้กับตนเองศึกษาเรื่องศีลที่เราไม่เป็นล่วงเกินประมาทพาดพังเอาเปรียบเบียดเบียนจนถึงการภาวนาจนถึงการเจริญสติเจริญปัญญาให้มันเกิดขึ้นอันนี้คือสิ่งที่เราต้องศึกษาในการศึกษานะเพื่อการปฏิบัติ การปฏิบัติอยู่ที่ไหนละชั่วทำดีทำจิตใจให้บริสุทธิ์เมื่อเราศึกษาแล้วเราก็มาวัดว่าเราละชั่วได้ขนาดไหนทำดีได้ขนาดไหนปล่อยวางจิตใจได้ขนาดไหนความเจริญทางจิตในการฝึกฝนในการปฏิบัติวัดกันอยู่ที่สามอย่างนี้อยู่ที่ไหน อยู่ที่ละชั่วอยู่ที่ทําดีอยู่ที่เราสามารถชําระขัดเกล่าจิตใจของเราให้มันบริสุทธิ์สามารถที่จะปล่อยวางความทุกข์ความยึดมั่นถือมั่นในกายกด็ดีในสัก,กยทิฏฐิที่เรามีที่เราเป็นในจิตในความหลงในกายในสังขาร ในกิเลสตัณหาที่มันมีอยู่ในจิตในใจเราอันนี้พวกเราทั้งหลายจึงต้องมาศึกษาแล้วก็มาปฏิบัติเพื่อให้วันแต่และว,วันเป็นวันที่ดีที่สุดบางทีบางครั้งมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องอะไรแบบสลับซับซ้อนมากเลยในการปฏิบัตินยแต่ว่าบางครั้งมันก็มีรายละเอียด ที่มันแยกย่อยที่เราต้องที่เราต้องศึกษาไปหรือว่าในการที่เราจะนำไปพิเคราะห์พิพจรารณาให้มันละเอียดให้มันลึกซึ้งถ้าใครมีเวลาถ้าใครสามารถศึกษาได้แต่ว่าในทางการปฏิบัติแบบแบบง่ายๆที่เราไม่ต้องไปคิดอะไรสลับซับซ้อนมาก สโลว่าแต่ละวันของพวกเราอันนี้อันนี้ว่าเช้าฝั่งลราจะมาคิดจริงๆงเนี่ยคุยกับโยมโยมบอกว่าโยมมึงคิดว่าวันนี้อาจจะเป็นวันสุดท้ายของโยมก็ได้พวกนี้โยมอาจจะไม่ได้ทําบุญอีกพวกนี้โยมอาจจะไม่ได้ทําอะไรที่มันมีคุณค่าอีกอาจจะตายวันนี้คืนนี้โยมก็เลยต้องทํา ไปทำบุญไปปฏิบัติไปโน่นไปนี่ให้วันสุดท้ายของชีวิตนี่เป็นวันที่ดีที่สุดคิด <c oughs> แล้วบางทีเรายังประมาทแล้วพอได้ฟังโยมพูดแนละ้วก็มาคิดในใจแล้ววันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดของเราหรือเปล่าในการทําหน้าที่ประโยชน์ในส่วนตนที่ได้พูดถึงว่าวันนี้เราทําดีให้กับตัวเรามากน้อยขนาดไหน ตั้งแต่การสร้างอะไรที่เป็นบุญเป็นกุศลทานก็ดีศีลก็ดีภาวนาก็ดีสามารถที่จะเอาชนะความทุกข์ในจิตในใจสามารถที่จะสร้างสติสร้างปัญญาให้เกิดขึ้นกับตนเองให้เราไม่ประมาทในสิ่งที่เรามีในสิ่งที่เราเป็นทุกอย่าง ในการที่เราจะเข้าถึงพระโสดาบัน <c oughs> ท่านก็ให้เราได้เข้าใจในกายเนี่สังขารเนี่ยว่ามันไม่ใช่ของเราจริงๆถึงมันจะเป็นของเราเราอาศัยมันในการทำความดีในการสร้างบารมีให้กับตนเองวันหนึ่งเราต้องจากสังขารน,นี้กายนี้ต้องแก่ต้องเฒ่าสุดท้ายแล้วต้องตาย อันนี้เราต้องเข้าใจตรงนี้ให้ได้นะถ้าไม่งั้นเราอาจจะหลงเราอาจจะติดอยู่จนจนไม่รู้ในการที่เราจะเอาประโยชน์หรือว่าปล่อยวางในสังขารนี้แล้วก็ให้เราเข้าใจว่าการที่เราปฏิบัติในการที่จะทำให้เกิดจิตใจให้มันเจริญเนี่ยเราต้องมีข้อวัด เราต้องมีศีลศีลปัตตาปรมาทอะไรที่มันไม่ได้เป็นไปเพื่อการขัดเกลวไม่ได้เป็นไปเพื่อความบริสุทธิ์อันนี้เราต้องพิจารณาแล้วไม่ให้มันหลงในพิธีกรรมพิธีการในอะไรอะไรต่างๆที่พุทธเจ้าไม่ได้ให้เราประพฤติไม่ใหเราปฏิบัติไม่ได้เป็นอริยกันตะศิลคือศีลที่นำเราออกไปจากฆาสึก คือกิเลสคือความทุกข์อันนี้เราก็มาดูที่ตนเองเองที่เรามาวัดเรามารักษาศีลเรามาอะไรอะไรเนี่ยมันเพื่อขัดเกลาตนเองหรือว,ว่าเพื่อมันเอาชนะคนอื่นหรือเพื่อที่จะอะไรอะไรที่มันไปนแข่งขันก็ดีหรือว,ว่ามีความรู้สึกอิจฉาน้อยใจอะไรต่างๆในการแสดงออกในการรักษา กายก็ดีวาจาก็าดีใจก็ดีและเราเชื่อมั่นในคุณของพระรัตนตรยัยในคุณพระพุทธในคุณพระธรรมในคุณพระสงฆ์ในการที่เราจะเอาสิ่งเหล่านั้นเข้ามาสู่จิตใจเราในคุณพระพุทธที่เราจะต้องมีพระบริสุทธิ์ที่คุณ มีพระปัญญาที่คุณมีพมหากรุณาที่คุณเอาคุณเหล่านั้นเข้ามาสู่จิตใจเราให้เราปฏิบัติเพื่อหวังความบริสุทธิ์มีความเมตตากรุณาต่อผู้ที่เกี่ยวข้องมีสติมีปัญญา <c oughs> <c oughs> ในการที่จะคุ้มครองตนเองหรือว่าที่เราจะเกี่ยวข้องกับคนอื่น มีพระธรรมที่เราจะต้องเป็นเหมือนกับผู้ที่รู้รู้ความจริงผู้ท้าหาวะที่ว่าเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานที่เราจะต้องเอาเข้ามาใส่จิตใจเราเป็นเป็นผู้ที่รู้คุณของพระธรรมในการที่เราจะน้อมนำเข้ามาสู่จิตใจเรา ให้เราเห็นความจริงสิ่งที่มันเกิดขึ้นว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงมันเป็นโทุกเราไม่สามารถยึดมั่นถือมั่นได้รู้ความจริงแล้วเราจะอยู่กับความจริงอย่างไรในการทํากิจทําหน้าที่เพื่อให้เราสามารถที่จะเอาประโยชน์ไม่ให้มันเป็นโทษกับความจริงเหล่านั้นในหน้าที่ของเราก็ดี ในกิจในการเป็นอยู่ของเราก็ดีเชื่อในคุณของพระสงฆ์ในการที่เราจะต้องปฏิบัติได้ปฏิบัตดิดีปฏิบัติตรงเอาท่านเป็นแบบเป็นอย่างท่านยังอยู่ได้อยู่ง่ายกินง่ายแล้วก็ปฏิบัติเพื่อให้เพื่อที่จะให้เป็นไปในการที่จะนำตนไปสู่ความพ้นทุกข์ อันนี้เราก็ต้องสร้างคุณเหล่านี้ให้มันเกิดขึ้นกับตัวเราในการที่จะให้ได้ประโยชน์ศรัทธาเชื่อมั่นในคุณของพระรัตนตรยัยไม่ได้เชื่อแบบงมงายไม่ได้เชื่อแบบอ้อนวอนไม่ได้เชื่อแบบความแบบไม่มีเหตุไม่มีผลแต่เราจะเชื่อด้วยเหตุด้วยผลที่จะนำตนไปสู่การปฏิบัติที่มันถูกต้องในอริยสัจ ในอริยมรรคฉะนั้นพวกเราทั้งหลายจึงถือว่าเป็นผู้ที่ไม่ประมาทวันนี้เป็นวันดีที่สุดของท่านไหมแล้ววันพรุ่งนี้ล่ะวันต่อไปล่ะถ้าสมมติว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของชีวิตเราจะทําคุณประโยชน์ให้กับตนเองอย่างไรเราจะทําคุณประโยชน์ที่สามารถทําได้ให้กับคนอื่นอย่างไร ถ้าเรายังไม่ได้ทำอะไรที่มันที่มันสมควรทำกับคนที่เรารักก็ดีกับคนที่มีบุญมีคุณกับเราก็ดีหรือว่าเราที่ยังโกรธยังเกลียดยังอาฆาตพยาบาทที่เรายังไม่ได้ให้อภัยยังไม่ได้ปล่อยวางยังไม่ได้ยกโทษให้ห <c oughs> รือว่าใครที่เราทำผิดทำพลาดยังไม่ได้ขอโทษยังไม่ได้ขอคำมา ยังไม่ได้ทำอะไรที่ให้มันปวดเปื้องกรรมเวรในจิตในใจเรานี่อันนี้วันสุดท้ายของชีวิตถ้าเราไม่มีโอกาสได้ทำอีกเราจะทำอย่างไรประโยชน์ในส่วนที่เราจะทำกับบุคคลอื่นที่เราเกี่ยวข้องเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพัวเป็นเมียเป็นพีเนพเนพ่เป็นน้องครูบาอาจารย์จะไม่ต้องมาเสียดายทีหลังจะได้ไม่ต้องมาเสียใจทีหลัง อันนี้จะเป็นส่วนหนึ่งที่ฝากไว้ให้ท่านได้คิดพราคุณเจ้าก็ดีญาติโยมก็ดีพวกเราจึงมาสร้างวันทุกวันให้เป็นวันที่มีคุณค่าในเวลาของชีวิตเราที่ที่มันไม่นานเลยไนดะ้ถ้ามองดูภาพรวมองชีวิตหลายคนก็แก่ก็เท่าแล้วจะอยู่ได้อีกกี่วันก็ไม่รู้แม้จะทำมา ยังเป็นเด็กเป็นหนุ่มเป็นสาวก็ไม่รู้ว่าเราจะอยู่ได้ถึงแก่ถึงเท่าหรือเปล่าตายก่อนก็ไม่รู้ชีวิตนี่มันไม่แน่นอนเลยบางครั้งเราจะมามัวมาหลงหรือว่าเอาเวลาไปโกรธไปเกลียดไปอิจฉาลิษยาน้อยอกน้อยใจเวลาของชีวิตมันไม่พอที่จะให้เรามาเกลียดใครนานๆเรือว่ามาอิจฉาลิษยาใครมาน้อยอกน้อยใจ บางทีมันเหน,นื่อยเปล่าเสียเวลาเปล่าเรามาเอาประโยชน์ให้กับตนเองให้ได้สร้างคุณค่าให้กับตนเองให้ได้ขออนุมโมทนาในความภาคเพียนในการเดินทางในการประพฤติในการปฏิบัติขอ,อพระคุณเจ้าทุกครูทุกองค์ช่วงเวลาที่พวกเราเดินทางร่วมกันถึงแม้ว่าจะไม่ใช่วันที่ดีที่สุด แต่ก็คิดว่าเราพยายามทำหน้าที่ของเราดีที่สุดแล้วแต่มันจะได้ขนาดไหนดีขนาดไหนอันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งข้อนรโมทนากับญาติโยมทุกท่านทุกคน <c oughs> ในการดูแลอุปถัมภ์ในการเดินทางในการปฏิบัติชีวิตของพวกเรามีผิดมีพลาดมีประมาทแต่ว่าเราก็สามารถที่จะ กับเนื้อกับตัวแก้ไขเปลี่ยนแปลงอะไรที่เคยผิดพลาดให้ดีได้ให้สามารถที่จะเจริญได้หรือว่าทำให้เกิดคุณค่าได้ทั้งในส่วนตนก็ดีหรือว่าที่เราเกี่ยวข้องผูกพันกับใครก็ดีอย่าให้เวลาที่เรามีอยู่ที่เหลืออยู่เป็นเวลาที่ไม่สามารถทำให้เกิดคุณค่าเกิดประโยชน์ให้เราใช้เวลาที่มีอยู่ที่เหลืออยู่ ให้ได้ประโยชน์ให้มีคุณค่าให้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ขอความเจริญงอกงามในสิ้นในธรรมในคุณงามความดีในพศาส,สนาโจมังเกิดมีแก่พวอเราทั้งหลายให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนด้วยเธอน